สวัสดีนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นี่เป็นวันสุดท้ายของรอบสัปดาห์ในทางโหราศาสตร์นะครับในปี หกสิบ เนี้ยถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์บ้างก็คงต้องบอกว่า story ยังคล้ายๆของเดิมแต่มีทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงของปลายปีอย่างแน่นอนจริงๆแล้วนะฮะต้องบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์มีทิศทางที่ดีตั้งแต่ในช่วงของปลายปีห้าสิบเก้าแล้วและต่อเนื่องต่อโยงมาในช่วงของปีหกสิบตลอดทั้งปีแต่ story มันก็อาจจะแตกต่างกันไปนิดนึงในช่วงของต้นปีก็อาจจะเป็นในเรื่องของ connection เป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการช่วยเหลือการ support หรือในการผลักดันนะครับนะฮะถามว่าในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นยังเป็นเรื่องที่ปวดหัวอยู่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับฉะนั้นการใช้จ่ายใดๆหรือการเงินใดๆอาจจะดูไม่นิ่งนะฮะดูไม่เสถียรมากนักฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ต้องระมัดระวังนะครับการใช้จ่ายเงินและการบริหารจัดการด้านการเงินในกระเป๋าตัวเองนะครับเราไปดูในตรงส่วนของดาวศุภเคราะห์กันก่อนเพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันเสาร์ในดาวศุภเคราะห์นะครับในช่วงของปลายปีห้าสิบเก้าต่อเนื่องต่อโยงจนถึงเดือนกันยายนปีหกสิบนะครับก็คงต้องบอกว่าเป็นทิศทางในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในการเข้ามา support การให้โอกาสการให้จังหวะฉะนั้นการติดต่อหรือการเจรจาใดๆนะครับมีโอกาสมากที่เราจะได้อะไรดีๆนะครับกลับมาในชีวิตนะครับแต่พอหลังจากเดือนกันยายนไปแล้วดาวศุภเคราะห์เข้าไปเกื้อหนุนในเรื่องของการงานโดดเด่นขึ้นมาอย่างทันทีนะครับแต่ในเรื่องเงินเรื่องทองยังไม่ชัดเจนมากนักแต่พอในปลายปีนะครับก็คงต้องบอกว่าเมื่อการงานโดดเด่นแล้วการเงินจะโดดเด่นไหมก็คงต้องบอกว่ามีลุ้นนะฮะมีลุ้นนะครับแต่อาจจะเป็นลุ้นเล็กๆแต่ซ้อต้องบอกว่าบางคนอาจจะแจ็คพอตแตกนะครับในเรื่องของลาภผลในเรื่องของโบนัสในเรื่องของเงินเดือนที่ก้าวกระโดดได้พอสมควรฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็คงต้องบอกว่าถ้าจะลุ้นเงินเดือนลุ้นรายได้หรือลุ้นอะไรดีๆนะครับขอให้เป็นลุ้นในช่วงปลายปลายปีหลังจากเดือนสิงหากันยาไปแล้วนะครับมีทิศทางที่การทำมุมของดาวทั้งดาวบาปเคราะห์และดาวศุภเคราะห์นั้นเป็นโชคแก่คนที่เกิดวันเสาร์ค่อนข้างมากนะฮะสมัครพรรคพวก connection ทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเกื้อหนุนไม่ว่าคุณจะทำการค้าหรือคุณจะกินเงินเดือนก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีแก่ดวงชะตาค่อนข้างมากฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับในเรื่องเงินเรื่องงานนั้นนะครับมีทิศทางที่ค่อนข้างที่เป็นประโยชน์แก่คนที่เกิดวันเสาร์แล้วก็เชื่อว่านะครับใครที่กำลังรอสอบบรรจุใครที่กำลังรอตำแหน่งนะครับหรือการเลื่อนขั้นใดๆนะครับเชื่อว่าในปีหกสิบลุ้นได้ตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยก็ว่าได้ฉะนั้นในเรื่องของการงานของคนที่เกิดวันเสาร์นั้นนะครับก็คงต้องบอกว่าในปีหกสิบนั้นมีรักมีลุ้นมากจริงๆฉะนั้นนะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับทุ่มเทสรรพกำลังความรู้ความสามารถที่คุณมีให้แก่องค์กรอย่างเต็มที่เชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของการปรับเรทรายได้การปรับเรทเงินเดือนหรืออะไรนะครับค่อนข้างดีไปในทิศทางที่เป็นบวกแก่ดวงชะตาทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักความใคร่กันนิดนึงนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของความรักนั้นนะฮะซ้อต้องขอบอกว่า มีกลิ่นไอไม่ดีในช่วงของปลายปลายปีค่อนข้างรุนแรงนะฮะฉะนั้นเมื่อมีความกลิ่นไอไม่ค่อยดีในช่วงปลายปลายปีอย่างรุนแรงจากเดือนสิงหาคมไปนะครับมีดาวบาปเคราะห์เข้าทำมุมเป็นพินทุบาทแก่ดวงชะตาอย่างชัดเจน นะครับมันส่งดีด้านหนึ่งแต่ส่งเสียด้านหนึ่งฉะนั้นนะครับในเรื่องของความรักความใคร่ก็คงต้องบอกว่าคนที่เกิดวันเสาร์นั้น ต้องระมัดระวัง อารมณ์ ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะฮะอารมณ์ทั้งสองฝ่ายอาจจะเกิดความรุนแรงมีความขัดแย้งมีการตอบโต้ฉะนั้นนะครับคำพูดใดๆที่จะเสียดแทงความรู้สึกคำพูดใดๆที่จะทำร้ายความรู้สึกซึ่งกันและกันคงต้องทนุถนอมนะฮะเอาไว้นะครับและต้องบอกว่านะครับในช่วงต้นปีสำหรับคนที่มีครอบครัวและกำลังรอการมีบุตรหรืออยากจะมีบุตรไว้เชยชมก็คงต้องบอกว่ามีดวงดาวดวงหนึ่งนะครับเข้าทำมุมกับดาวศุกร์เคราะห์บ่งบอกถึงการตั้งครรภ์ และมีโอกาสที่จะได้บุตรธิดาใดๆนั้น มาให้เชยชมฉะนั้นนะครับนะฮะไม่ต้องพึ่งหมอไม่ต้องพึ่งยานะครับใช้วิธีธรรมชาติก็เชื่อว่าน่าจะต้องติดไม่ต้องไปบนไม่ต้องไป หาหลวงพ่อหลวงพ่อที่ไหนนะครับฉะนั้นในเรื่องของการมีบุตรของคนที่เกิดวันเสาร์นั้นมีเกณฑ์ที่ดีนะครับฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าอาจจะเป็นปีหนึ่งที่เหมาะสมสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในการตั้งครรภ์นะครับส่วนคนโสดล่ะนะฮะคนโสดก็บอกว่าก็มีทิศทางที่ดีนะนะครับนะฮะโดยเฉพาะในช่วงต้นปีซ้อขอเน้นต้นปีนะฮะนะครับเพราะในช่วงปลายปีนั้นมีกลิ่นไอของการขัดแย้งฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ถ้าจะมีความรักความใคร่ใดๆนั้นนะครับดูกันยาวๆนิดนึงนะครับนะฮะเพราะในช่วงปลายปีนั้นนะจะมีดาวบาปเคราะห์เข้าทำมุมเป็นพินทุบาทและยาวนานต่อเนื่องไปตลอดปีหกสิบเอ็ดด้วยซ้ำฉะนั้นนะครับ ความรักที่เข้ามาใหม่มันอาจจะหวานชื่นในช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับแล้วมันอาจจะขุ่นมัวในช่วงปลายๆแล้วก็ต้องดูนิดนึงนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องของความรักที่อาจจะผิดทำนองคองธรรมหรือความรักที่อาจจะมีกลิ่นอายของชู้สาวนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาอย่างหลบเลี่ยงไม่ได้นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเราได้คู่ที่ดีได้แฟนที่ดีได้คนที่โสดจริงๆนั้นก็ดีใจด้วยสำหรับคนโสดนะครับแต่ถ้าคนที่ มีครอบครัวแล้วนะครับก็คงขออย่าซุกซนนอกบ้านถ้าคุณซุกซนนอกบ้านก็บอกได้เลยนะฮะมีแต่ร้อนกับร้อนนะฮะเพราะดาวบาปเคราะห์จะเข้าทำมุมเป็นพินทุบาทตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปและรุนแรงตลอดปีหกสิบเอ็ดฉะนั้นในปีหกสิบขอให้คนที่เกิดวันเสาร์จงโชคดีครับ